เออผมชื่อโอริมุระอิจิกะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับยี ฮะเฮ้ย ไม่ไหว ถ้าขืนเป็นบ้าอยู่แบบนี้โดนตราหน้าว่าเป็นพวกมืดมนแง่ๆเลยเท่านี้แหละครับใช้ไม่ได้เหรอเฮ้ย จะเจ็บ เย้ยพี่จิฟูยุ เอ้ย ทำไมพี่จิฟูยุถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะเนี่ยน่ะเหรอคืองานลึกลับที่ทำให้พี่สาวเรากลับบ้านแค่เดือนละครั้งสองครั้งเท่านั้นน่ะ
ก็เลยมาเช็คว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ดีแล้วล่ะ ที่สำคัญน่ะเรื่องอะไรเหรอ ที่ว่าจะได้ตัวเชฟแล้วน่ะ complete เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่ละคลาดิว ขอออกคำสั่งในฐานะรองหัวหน้าภาคีอัศวินโลหิต ตั้งแต่วันนี้ไปขอปลดนายจากหน้าที่องครักษ์ไฮโลงั้นสินะ เธอน่ะปิดบังอะไรอยู่ใช่ไหมล่ะ ปกติแล้วข้อดีของผู้เล่นที่ใช้ดาบมือเดียว ก็คือถือโล่ได้ไม่ใช่เหรอ แต่ว่าไม่เคยเห็นคิริโตะคุงใช้โล่สักครั้งอะ
ไอ้ที่พูดแนะนำตัวตอนแรกนั่นน่ะเอาจริงเอาจังแค่ไหนกันล่ะนะเปล่าไม่มีอะไรหรอกอ๋อวันนี้วันพุธเหรอ ช่วงที่คิดแบบนั้น คงมีผีดลใจเข้าละไม่ได้คิดอะไรเป็นพิเศษเลยที่เปลี่ยนทรงผมตามวันเนี่ยเพื่อรับมือมนุษย์ต่างดาวเหรอ ถึงได้ชวนซึซึมิยะฮารุฮิพูดด้วยแบบนี้เพราะอย่างนั้นวันถัดมาพอเห็นฮารุฮิตัดผมสั้นมาโรงเรียนถึงทำให้ผมอึ้งจนพูดไม่ออกเลยล่ะ ก็คงอย่างนั้นละมั้งตอบเห็นด้วยไปก่อนก็แล้วกัน
เป็นฉันก็คงจะเรียกออกมาคุยละ
งั้นผู้ชายแบบไหนถึงจะดีล่ะต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอทำไมถึงได้สนใจในสิ่งอื่นนอกเหนือจากมนุษย์ขนาดนั้นน่ะ
เอ้ย ฉันน่ะอนาคตอยากเป็นเจ้าสาวล่ะ จะทานข้าวก่อนหรืออาบน้ำก่อนดี
เนี่ย
หรือว่าจะโดนทุ่มก่อน ดีละคะ ดีละถ้ารุ่นน้องคงเล่นเอาชนะฉันได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ฉันจะถอดเสื้อผ้าหนึ่งชิ้น ดีไหมล่ะแบบเนี้ยฮะ เพื่อสุขภาพทางสายตาไงเล่ารุ่นน้องคงฉันน่ะจะถอดให้มันตื่นตาตื่นใจไปเลย ถ้างั้นจากนี้ไปถึงเวลาแสดงอนิเมะที่ฉันสร้างมาเพื่อต้อนรับมาชิรันแล้วกันก็ตามนั้นแหละเอาล่ะนานสินะเร็วไปหน่อยสินะเนี่ย ต้องแบ่งเฟรมในนี้หน่อยสินะ